สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นตอนกลางคืนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะแม่เพ็ญมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องตอนกลางคืนเนาะ ก่อนจะส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี แม่เพ็ญมีแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของแอดอ้อยพารวยนะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะแยกบนแยกล่างคัดเน้นบนสามคู่ล่างสามคู่มาให้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้เบิ่งว่าเพิ่นคัดเน้นตัวใดมาให้นะคะ เอฟ ซี แล้วก็มีชุดเต็มมีชุดคัดเน้นนะคะ ให้มาให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันนะคะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะแม่เพ็ญจะให้มาทวนคืนค่ะ อ่ะ มาไหว้พระขอพรนำกันก่อนนะคะ ก่อนจะสิ้นปีเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญทำคลิปแล้วแม่เพ็ญก็จะสวดมนต์จักบทสองบทเนาะพอให้ฮอดเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ก็จะได้อาบน้ำเข้านอนนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะสวดมนต์อาพระจันทร์นะคะ <laughs> อันเพิ่นถือเคล็ดนะคะฮอดเที่ยงคืนปุ๊บเนาะผู้ใดก็แล้วแต่แม่เพ็ญจะจุดธูปสามสิบหกดอกนะคะ เอฟ ซี คือกับเฮาขอธูปกลางแจ้งนะนะเนาะอันนี้ก็เช่นกันนะคะ เอฟ ซี ขอธูปกลางพระจันทร์นะคะกลางพระจันทร์นะคะ เอฟ ซี ก่อนสิ้นปีจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อจะมีหยังดีขึ้นเนาะเฮาก็ฟังความผู้ใหญ่เพิ่นสั่งเพิ่นสอนเพิ่นบอกเพิ่นสอนมานะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ตั้งแต่โบราณโบราณเนาะก็เฮ็ดตามเพิ่นนะคะ เอฟ ซี อ่ะสาธุสาธุสาธุองค์พระพุทธพระธรรมเนาะพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีนะคะเนาะทุกทุกพระองค์ ลูกหลานขอกราบไหว้บูชานะคะ ก่อนจะสิ้นปีขอให้ลูกได้พบแต่สิ่งดีๆเนาะก็ส่งท้ายวันนี้เนาะพรุ่งนี้ปีใหม่ขอให้ลูกให้หลานเนาะได้พบแต่สิ่งดีๆ มีโชคมีลาภการงานการเงินรุ่งเรืองเนาะแล้วก็ขอให้เดินทางไปทางไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจนขอแค่สามอย่างนี้ก็พอแล้วนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อจ้าเนาะอ่ะนี่ค่ะเฮามาเบิ่งเลขธูปนำกันนะคะ ก็ได้ลงไปแล้วแหละเนาะจะทวนขึ้นเพื่อ เอฟ ซี ทั้งช่องบางคนบ่ทันได้เห็นเนาะนี่ค่ะ เลขธูปพี่พหัสจุดขอแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่สองธันวาเอ่อที่สองมกราคมสองห้าหกแปดเนาะ พี่พหัสเพิ่นจุดของวดที่แล้วเพิ่นจุดขอได้ อ่า ศูนย์สามหกเนาะเลขออกแปดหกสามนะคะ เอฟ ซี ก็ถือว่าเข้าเนาะ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดเนาะที่แม่เพ็ญทำบุญ ลงศพนะคะทำบุญซอยเด็กน้อยนะคะที่ศูนย์มูลนิธิอ่าหนองหานเนาะเพิ่นมาตั้งอยู่หน้าโลตัสสว่างแดนดินเนาะแม่เพ็ญก็ได้รวมทำบุญนำเพิ่นไปก็เลยเพิ่นให้องค์หลวงปู่ทวดมาหนึ่งองค์มาไว้บูชานะกราบไหว้นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ หิ้งพระแม่เพ็ญก็ได้ปรับเปลี่ยนนะคะย้ายให้แล้วเด้อจ้ะเนาะเอาพระเกจิดังๆขึ้นข้างบนเนาะเอาหลวงปู่ศิลาเพิ่นลงมาข้างล่างก่อนเนาะเพราะว่าเกจิพวกท่านทั้งหลายเพิ่นจะใหญ่กว่าปู่ศิลาอยู่แล้วเนาะค่ะอ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะหิ้งพระแม่เพ็ญก็บ่ค่อยสมดุลปานใดเพราะว่าหิ้งพระอยู่ตรงที่ห้องโถงเลยเนาะเพราะว่าเรือนแม่เพ็ญมีแค่สองห้องห้องโถงกับห้องนอนเท่านั้นล่ะค่ะย่างไปข้างหลังก็เป็นเรือนครัวนะคะมันก็เฮ็ดให้ บ่มีห้องเป็นส่วนตัวเนาะ นั่งสวดมนต์ก็ต้องได้ปิดบ้านก่อนจั่งจะสวดมนต์ได้นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ตามนี้ค่ะบ้านหลังน้อยๆเนาะ อยู่ง่ายกินง่าย ไม่ต้อง ได้ทำเยอะทำความสะอาดหลายนะคะ <laughs> น้ำขี้คร้านมาเนาะเนาะค่ะ เอฟ ซี นะ อ่ะ มาค่ะแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งดีกว่านะคะตัวเลขเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะเราจะตั้งกล้องดีกว่ามันจะได้ชัดเจนเนาะ มันจะได้บ่เนียนบ่ซับบ่ขยับ หนึ่งสองสาม โอเคแม่เพ็ญบ่ได้ มา อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดเต็มอยู่ไหนบนล่างชุดเต็มบนล่างอยู่ไหนวะ อันนี้เป็นล่าง อันนี้เป็นบนนะคะ นี่ค่ะชุดเต็มบนล่างนะคะ อันนี้อันที่แรกที่เพิ่นให้มาตองงวดนะคะ เอฟ ซี ชุดเต็มบนล่างทั้งหมดมีสิบห้าคู่เนาะก็คือหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม หกเจ็ด เจ็ดแปด สองสามแล้วก็ หกแปด สามหนึ่ง สองหนึ่งเนาะอันนี้ชุดเต็มนะคะเพิ่นให้อันแต่ตองงวดนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มเนาะ อ่ะมาชุดที่แยก อ่าวิ่ง ล่างนะคะหลักสิบจะมีหนึ่งสองสามเนาะ หนึ่งสองสามส่วนหลักหน่วยมีหนึ่งสามเก้านะคะนี่ค่ะ ก็จะชุดเต็มล่างก็มีหนึ่งสามหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสองสามสองเก้าห้าหนึ่งห้าสามแล้วก็ห้าเก้าเนาะเน้นให้สี่คู่นะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสองเก้าและห้าเก้าเนาะชุดเต็มล่างนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ อันนี้ได้ชุดเต็มล่างเนาะมาเบิ่งชุดเต็มบนค่ะชุดบนค่ะชุดเต็มเนาะบน บนวิ่งเด่นแปดรองเจ็ดนะคะบนวิ่งเด่นแปดรองเจ็ด จับคู่ให้มีแปดหนึ่งแปดสามแปดหกแปดเก้า แล้วก็เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดและเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ชุดสามตัวบนมีห้าแปดเจ็ดสี่เจ็ดเก้าสี่แปดสามห้าเจ็ดสองห้าแปดเก้านะคะ เน้นให้เม็ดเดียวนะคะห้าแปดเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ส่วนชุดสองตัวก็จะเน้นที่แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้าแล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสาม เออเจ็ดสองและเจ็ดเก้าเนาะเน้นให้ห้าคู่นะคะ
อันหนึ่งพอแล้ว
ชุดบนอันนี้เนาะ
ใครยังปิดไว้
ชุดสามตัวมีห้าแปดเจ็ด เน้นเน้นที่ห้าแปดเจ็ดนะคะลองมาก็คือสี่เจ็ดเก้า
แดง เอาปิดไว้ก่อน
สี่แปดสามห้าเจ็ดสองแล้วก็ห้าแปดเก้านั่นเองค่ะ
ปิดไว้
ชุดเต็มบนเนาะ อ่ะก็มาเบิงค่ะ ชุดคัดเน้นสรุปโค้งสุดท้ายขนมไทยของแอดอ้อยพารวยนะคะ
ก็มาเบิ่ง
บนวิ่งแปดตัวเดียวนะคะ แล้วก็ชุดสองตัวก็จะมีแปดห้า แปดเจ็ดและแปดเก้า สามคู่ค่ะเนาะบนวิ่งแปดตัวเดียวนะคะ จับคู่ให้มีแปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ส่วนล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียวนะคะ ล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียวจับคู่หนึ่งหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งเก้า สองเก้านะคะ สี่คู่เนาะ มีเบิ้ลหนึ่งหนึ่งด้วย เนี่ยค่ะ ล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียวหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งเก้าแล้วก็สองเก้านั่นเองค่ะเนาะ เอา คลิปนี้แม่เพ่นกา ได้แนวทางสรุปโค้งสุดท้ายของแอดอ้อยพารวยมาฝากมาตอน เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะให้รีบไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะยังอีกวันเดียวเองเนาะ หวยก็จะออกแล้วขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปัง ขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะคะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภค่ะแตกสามตัวตรงๆเด้อค่ะเนาะคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ